สวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้มี Drip Marketing ของเกม Zenless Zone Zero นะครับ ตัวละครใหม่ที่ Drip ออกมาได้ชื่อว่า Trigger ซึ่งชื่อ Trigger เนี่ยไม่ได้เป็นตัวละครที่เป็นชื่อใหม่แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่า Trigger เคยปรากฏมาตั้งแต่เกมเปิดแล้ว Trigger ปรากฏชื่อนี้มาครั้งแรกเนี่ยในเหตุการณ์ของเนื้อเรื่องความลับ Agent Soldier 11 นะครับ โดยปรากฏตัวในช่วงท้ายๆของเนื้อเรื่องแล้ว จะขอเล่าย่อๆละกัน เหตุมันเกิดจากว่า Soldier 11 นั้นได้นัดเจอกับมิสเตอร์โมแต่ปรากฏว่ามิสเตอร์โมเนี่ยได้หักหลังได้ทำการนำทหารมาหว่านล้อม Soldier 11 และตัวไพทอนไว้ทำให้ Soldier 11 นั้นเข้าปะทะกับทหารเหล่านั้น แล้วให้ไพทอนหลบหนีออกไปก่อน และตัวเราที่เป็นไพทอนได้ทำการซ่อมแซมการเชื่อมต่อ เพื่อที่จะเชื่อมต่อไปยังกองกำลัง เมื่อทำการซ่อมแซมแล้ว คนที่ติดต่อเรามาเป็นบุคคลปริศนา
あなたの姿を視認しました。
どちら様？どこにいるの？
申し遅れました。コードネームトリガー。
ซึ่งภายหลังก็ได้แนะนำตัวเองว่าตัวเองนั้นชื่อ Trigger และ Trigger ก็ได้บอกกับเราว่าเดี๋ยวเขาจะคอยคุ้มกันไพทอนอย่างห่างๆเอง โดยใช้ sniper ในการคุ้มกันนะครับ เพื่อให้ไพทอนนั้นกลับไปช่วย Soldier 11 ได้อย่างปลอดภัย
増援を呼ぶんだ。
และอย่างที่เราเห็นใน cutscene เลย Soldier 11 นั้นได้ทำการเข้าปะทะกับทหารหนีทัพ และกำลังตกที่นั่งลำบาก จากนั้นก็มีกระสุนปริศนายิงเข้ามาเพื่อช่วยเหลือ นั่นก็คือ Trigger นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อมูลของ Trigger เนี่ยเราทราบเพียงแค่นี้นะครับ เรายังไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไร รู้แค่เพียงว่าเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับ Obol Squad หรือกลุ่มที่ Soldier 11 นั้นสังกัดอยู่ แต่กลุ่ม Obol Squad นั้นเราไม่ได้รู้จักแค่ใน Soldier 11 และ Trigger เท่านั้นนะ ในบทสายสัมพันธ์เนี่ย Soldier 11 ได้ทำการพูดถึงหัวหน้ามากัสไว้ด้วย และเพื่อนที่เป็นจักรกลที่ชื่อว่าซีดในเมื่อตอนนี้ Zenless Zone Zero ได้ Drip Marketing ตัว Trigger มาแล้ว 1 คนในหน่วย Obol Squad นะครับ แสดงว่าในอนาคตอาจจะมีตัวละครที่อยู่ในกลุ่ม Obol Squad อย่างซีดและหัวหน้ามากัสออกมาอีก หรือจะเป็นตัวละครอื่นๆที่เรายังไม่ได้รู้จักในตอนนี้ วันนี้ก็มาสั้นๆนะครับ มาบอกเล่าข้อมูลเกี่ยวกับ Trigger กัน ซึ่ง Trigger เนี่ยเป็นตัวละครประเภท stun ธาตุไฟฟ้านะครับ และตัวละครที่ Drip Marketing ก่อนหน้านี้คือ Silver Soldier NB NB เนี่ยเรายังไม่ได้รู้สังกัดว่าน้องอยู่สังกัดอะไร แต่ใช้คำว่า Silver Soldier เนี่ย เผลอๆอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับหน่วย Obol Squad ที่ Soldier 11 สังกัดอยู่อย่างแน่นอน หรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมติดตามเนื้อเรื่องของ patch 1.6 ผมคิดว่าน่าจะปล่อยข้อมูลที่สำคัญออกมาอย่างแน่นอน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้เนี่ยก็จะเป็นกำลังใจให้กับผมมากเลยสำหรับข้อมูลสั้นๆในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย